สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีนี้นะคะ ก็อันดับแรกก็ขอbonne année ก่อนเลยนะคะ Bonne année à vous toutes et à tous นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ โอเค ก็ขอให้พบเจอแต่เรื่องราวดีๆนะคะ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ ก็ <laughs> มาลงคลิปนะคะ ห่างหายไปนานนะคะ ห่างหายตลอดนะคะอ่ะโอเค ไม่พูดมากละ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ซี่จะมาสอนเป็นกิจวัตรประจำวันละกันนะคะใน 1 วัน ซึ่งซี่แตกออกมาให้ทั้งหมด 24 กิจกรรมนะคะ เดี๋ยวจะมีประโยคที่แต่งมาให้แล้วนะคะ ซึ่งซี่จะเน้นเป็นการกระจายด้วยประธาน je นะคะ แล้วก็กระจายอยู่ในตอง présent นะคะ เดี๋ยวอ่านเสร็จจะเขียนเป็น infinitif ไว้ให้ว่ามาจาก infinitif อะไร verbe อะไรนะคะอ่ะหัวข้อเรื่องนะคะก็คือ la routine quotidienne นะคะ la routine quotidienne ก็คือกิจวัตรประจำวันนั่นแหละ ทีนี้มาไล่ดูเลยนะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนนะคะซี่ก็พยายาม list ออกมาให้ได้เยอะที่สุดเนาะว่าระหว่างวันทำอะไรบ้างนะคะ ก็ออกมาทั้งหมด 24 กิจกรรมนะคะ โอเคอะมาดูที่คำแรกนะคะ ประโยคแรกดูไปก่อนนะคะ อ่านตามก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยวซี่เขียน verbe ให้นะคะอ่ะประโยคที่1นะคะ numéro 1นะคะเขาบอกว่า je me réveille à 6 heures du matin je me réveille à 6 heures du matin ไปช้าๆก็ได้เนาะซี่อ่านเป็นประโยคนะคะ แล้วเดี๋ยวซี่เขียน verbe ให้ แล้วก็แปลอ่ะประโยคแรกอันนี้มาจาก verbe อะไรเอ่ย คนที่กำลังชมอยู่นะคะอ่ะก็คือ verbe อะไรคะ verbe se réveiller นะคะ verbe se réveiller แปลว่าอะไรคะ ตื่นนอนนะคะ ซึ่งมันก็จะมี verbe se lever ด้วยใช่ไหมคะ ความต่างคืออะไรคะอ่ะซี่เขียนไว้เลยเนาะ se réveiller นะคะ แปลว่าตื่นนอน วงเล็บไว้หน่อย ตื่นนอนแบบลืมตานะคะ ส่วน se lever ก็คือตื่นนอนเหมือนกันแต่ลืมตื่นนอนแบบลุกขึ้นนะคะอ่ะอย่างที่บอกนะคะซี่เน้นการกระจายแค่ประธาน je นะคะ ทุกคนไปปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็ซี่เน้นเป็น présent ก่อนนะคะอ่ะขออีกรอบนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวไปข้อ 2 ข้อ 1 นะคะ je me réveille à 6 heures du matin je me réveille à 6 heures du matin ฉันตื่นนอนตอน6โมงเช้านะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2อ่ะ j'éteins mon réveil j'éteins mon réveil นะคะ ก็คือ แปลว่าอะไรคะ ก็คือฉันปิดนาฬิกาปลุกนะคะ ก็มาจาก verbe éteindre นะคะ éteindre éteindre แปลว่าปิดใช่ไหมคะ ก็คือจะใช้กับ verbe éteindre มันจะใช้กับพวกปิดแบบปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ ปิดทีวี ปิดพัดลม ปิดคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งก็จะตรงกันข้ามมาให้ไปเลยแล้วกัน ตรงกันข้ามกับ verbe เปิดใช่ไหมคะ เปิดในที่นี้ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ย้ำ allumer นะคะ allumer ก็เวลาจะเปิดทีวีจะเปิดวิทยุใช้ 2 ตัวนี้นะคะ ส่วน fermer กับ ouvrir นะเป็นลักษณะของการเปิดประตูเปิดหน้าต่างใช่ไหมคะ คนละอันเนาะโอเคอะไปต่อนะคะ ต่อไปข้อ 3 je me lève à 6h30 je me lève à 6h30 เห็นไหมคะ ความจริงมันมาจากตรงนี้แหละ <laughs> อดไม่ได้ก็เลยให้ตรงนี้ไปก่อนละ je me lève à 6h30 ก็คือแล้วฉันก็ลุกออกจากเตียงใช่ไหมฉันลุกขึ้นจากเตียงตอน6โมงครึ่งนะคะ ตื่น6โมงเช้าลืมตาแล้วก็กดนาฬิกาปลุก แล้วก็ลุกขึ้นจากเตียงตอน6โมงครึ่งใช่ไหมคะ ไปต่อนะคะอ่ะเขียนซ้ำแล้วกัน Verbe se lever นะคะ se lever ต่อไปนะคะ je prends une douche je prends une douche ก็คือฉันอาบน้ำใช่ไหมคะ ข้อนี้ อาบน้ำยังไงคะ อาบน้ำด้วยฝักบัว <laughs> นะคะอ่ะเขียนไว้หน่อยก็คือ verbe prendre นะคะสำนวนก็คือใช้กับ verbe prendre นะคะ je prends ใช่ไหมคะ je prends une douche ก็เป็น verbe prendre une douche หรือทำไมคะ มี verbe มีเป็น verbe pronominal ด้วยใช่ไหมคะ ก็คือ verbe อะไรคะซี่ขอเขียนตรงนี้นะคะ เห็นเนาะ verbe se doucher ใช่ไหมคะ ความหมายเดียวกันนะคะ แต่ว่าแล้วแต่จะเลือกใช้เนาะ จะใช้เป็นกรณีแบบใช้สำนวน prends เข้ามาช่วย หรือจะทำเป็น pronominal ก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยนะคะอ่ะต่อไป numéro 5 นะคะ je me brosse les dents je me brosse les dents นะคะ ก็คือฉันแปรงฟัน ชื่อ verbe ก็คือ verbe se brosser นะคะ แปลว่าแปรงฟัน ไปต่อเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วเนาะ ข้อ 6 นะคะ numéro 6 je m'habille je m'habille ก็คือฉันแต่งตัว อันนี้ซี่จะอ่านไปก่อนนะคะ แล้วก็เขียน verbe เดี๋ยวซี่จะอ่านซ้ำให้อีกรอบนะคะ เผื่อใครอยากฝึกการอ่านมากขึ้นนะคะอ่ะชื่อ verbe ก็คือ verbe s'habiller ใช่ไหมคะ verbe s'habiller แปลว่าแต่งตัว ตรงกันข้ามกับ verbe se déshabiller ก็คือถอดเสื้อผ้านะคะ s'habiller แต่งตัว se déshabiller ถอดเสื้อผ้านะคะ ต่อไป numéro 7 je coiffe mes cheveux นะคะ je coiffe mes cheveux ก็คืออะไรเอ่ย อะไรนะ <laughs> ฉันหวีผมนะคะje coiffe mes cheveux ฉันหวีผมนะคะ ก็คือมาจาก verbe อะไรนะ coiffer นะคะ โอเค ประมาณนี้จบ อ่ะ อ่านอีกรอบเนาะแล้วเดี๋ยวไปหน้า 2 นะคะ มีทั้งหมด 24 ข้อนะคะ อ่ะ ข้อ 1 เริ่มใหม่ je me réveille à 6 heures du matin อย่างละ 2 ครั้งนะคะ je me réveille à 6 heures du matin j'éteins mon réveil j'éteins mon réveil je me lève à 6h30 je me lève à 6h30 je prends une douche je prends une douche je me brosse les dents je me brosse les dents je m'habille je m'habille je coiffe mes cheveux je coiffe mes cheveux นะคะอ่ะต่อไป numéro 8 นะคะ je fais le petit déjeuner je fais le petit déjeuner ฉันทำอาหารเช้านะคะ ก็มาจาก verbe faire ใช่ไหมคะ ทุกคนก็ลอกไปเลยเห็นไหมคะ เวลาจะท่อง verbe อะใช่ไหมคะ หรือว่าท่อง verbe สำเร็จรูปเงี้ย ทุกคนก็ลอกแบบนี้ขยันหน่อยก็เป็นอะไรคะ faire แล้วก็ลอกไปหมดเลยก็เป็น faire le petit นี่เสียนให้เห็นเฉยๆเนาะอ่ะก็คือ faire le petit déjeuner ใช่ไหมคะ จดลงสมุดคำศัพท์อย่างเงี้ย สมุด verbe เงี้ยค่ะ แยกสมุดคำศัพท์ แยกสมุด verbe แล้วก็ท่องไปแบบนี้ faire le petit déjeuner ก็คือทำอาหารเช้านะคะเสร็จไม่โฟกัสแป๊บนึงค่ะอ่ะต่อไปข้อ9นะคะ numéro 9 je prends le petit déjeuner je prends le petit déjeuner ก็คือฉันทำไมคะ ฉันทานอาหารเช้าใช่ไหมคะ ทุกคนก็ใช้เลยเอ่ย ก็ใช้ verbe prendre เห็นไหมคะ แล้วก็ลอกมาเลยอ่ะขยันนิดนึงนะคะ ก็ใส่ไป je verbe prendre le petit déjeuner ใช่ไหมคะ ทานอาหารเช้าจบ เสร็จปุ๊บอ่ะข้อ10เดี๋ยวนะคะมันสั่น ข้อ10โอ้ยข้อ10ทำไมล่ะ <laughs> ทำไมสั่นล่ะ แป๊บนึงค่ะทุกคนอ๋อ เดี๋ยวนะคะอ่ะข้อ10 je pars au travail นะคะ je pars au travail ก็คือฉันออกไปทำงานนะคะ มาจาก verbe partir เนาะ นะคะ ก็จดไป partir au travail ซึ่งไม่เขียนละนะคะ partir au travail ก็ไปกระจายประธานที่ต้องการหรือตามตองที่ต้องการจบนะคะ ออกไปทำงานเสร็จปุ๊บข้อ 11 นะคะ j'arrive à l'école j'arrive à l'école ฉันมาถึงโรงเรียนนะคะ verbe arriver นะคะ แปลว่ามาถึงใช่ไหมคะ arriver à บวกสถานที่นะคะ เวลาใช้เนาะมาถึงนะคะ แต่ถ้า arriver à ไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวไป <laughs> เรื่องอื่น เอาแค่นี้ก่อน อ่ะ arriver à บวกสถานที่นะคะ แปลว่า มาถึงนะคะอ่ะต่อไปข้อ 12 numéro 12 je bois une tasse de café noir je bois une tasse de café noir นะคะ ก็คือฉันดื่มกาแฟดำหนึ่งถ้วย นะคะ โอเค มาจาก verbe อะไรคะ verbe boire นะคะ มีใครชอบดื่มกาแฟดำบ้างไหมคะ <laughs> ขาดไม่ได้เลยนะคะซี่ขาดไม่ได้ <laughs> ไม่งั้นจะพูดไม่รู้เรื่องสอนหนังสือไม่รู้เรื่องนะคะตอนเช้าถ้าไปโรงเรียนเราก็จะหงุดหงิดด้วย <laughs> ครูฝรั่งเศสส่วนมากจะติดกาแฟดำนะคะ <laughs> จากที่สังเกต เวลาแบบเจอเพื่อนครูด้วยกันอะไรเงี้ยต้องมีกาแฟนะคะอ่ะไปต่อนะคะ numéro 13นะคะ อ่ะ je commence à travailler à 8h30 je commence à travailler à 8h30 นะคะ ฉันเริ่มทำงานนะคะ ตอน8โมงครึ่งเห็นไหมคะ verbe ตรงนี้อาซี่เขียนอย่างนี้เลยแล้วกัน ทุกคนดูนะคะ verbe นี้น่าสนใจ verbe commencer ค่ะ ถ้า commencer ก็เป็น commencer quelque chose ใช่ไหมคะคง พูดไปก่อนแต่ไม่เขียนนะคะ เดี๋ยวจะบอกโครงสร้าง verbe ตามนี้ให้ก่อน commencer quelque chose ก็คือยกตัวอย่างเช่น je commence le cours de français je commence le cours de français ใช่ไหมคะ เขียนซะหน่อยแล้วกันอดไม่ได้ <laughs> แป๊บนึงค่ะ ขอแตกเรื่อง verbe commencer ให้อ่ะ แถมแถมแถม สอนก็ต้องสอนให้หมด อ่ะดูนะคะ ขอแยกมาเรื่อง verbe commencer นะคะ verbe commencer ปกติแปลว่าอะไรคะ เริ่มต้นใช่ไหมคะ โครงสร้างก็คืออ่ะโครงสร้างอันที่หนึ่ง commencer quelque chose ถูกไหมคะ quelque chose ก็คือเห็นไหมคะโครงสร้างมีแค่นี้ไม่ได้มีอะไรเลยก็คือหาคำนามมาต่อท้าย ทุกคนก็แต่งไปเลยว่า je commence นะคะ le cours นะคะ je commence le cours de français ฉันเริ่มต้นคาบเรียนภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมคะ จบ ทีเนี้ยอันนี้คือโครงสร้างที่หนึ่งโครงสร้างที่สองก็คือ verbe เห็นชัดไหมเอ่ยอ่ะ commencer นะคะ ตามด้วย infinitif infinitif ก็คืออะไรคะ verbe ที่ไม่ได้กระจาย ก็จะแปลว่าเริ่มต้น อันนี้คือเริ่มต้นอะไร อันนี้เริ่มต้นทำอะไรนะคะ เพราะ infinitif คือกริยาใช่ไหมคะ ทุกคนก็แต่งประโยคไปเลยว่า je commence หา infinitif มาใส่อ่ะซี่จะคงจากอันเดิมไว้เนาะ ซี่ก็ใช้ apprendre เข้ามาก็ได้ je commence à apprendre Le cours de français ใช่ไหมคะฉันเริ่มต้นเรียนภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยหรือจะบอกว่าเริ่มต้นกินอย่างเงี้ยง่ายๆ Je commence à manger, je commence à nager, je commence à ranger ma chambre อะไรเงี้ยแบบง่ายๆนะคะนี่ให้โครงสร้างแถมให้นะคะอ่ะจดไปนะคะ ไปต่อนะคะอ่ะกลับมาตรงนี้ของเราเห็นไหมคะ Je commence à travailler à 8h30, je commence à travailler à 8h30 ฉันเริ่มต้นทำงานตอน8โมงครึ่งนะคะ ต่อไป numéro 14 j'enseigne le français, j'enseigne le français ตรงนี้เป็น verbe นะคะ verbe enseigner นะคะ แปลว่าสอนหนังสือนะคะ ทุกคนอาจจะบอกว่า อ้าว รู้จัก verbe apprendre นะคะครูซี่อ่ะ apprendre ก็คือแปลว่า 1 แปลว่าเรียนใช่ไหมคะ2แปลว่าสอน ก็คือพูดง่ายๆว่า verbe ว่าคำว่าสอนนะคะ ได้ทั้ง enseigner กับ apprendre นะคะ แต่ว่าในพูดถึงระดับของภาษาอะเวลาเราใช้ verbe ตัวนี้มันก็จะดูแบบดูแบบดูภาษาขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะระดับภาษาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยแค่นั้นเองจบนะคะอ่ะต่อไป numéro 15 นะคะ je prends le déjeuner, je prends le déjeuner ก็คืออันนี้คือฉันเห็นไหมคะเหมือนกับตรงนี้เลยเมื่อกี้ทานอาหารเช้าใช่ไหมคะ prends le petit déjeuner มาตรงนี้ก็ทานอาหารกลางวันนะคะ ทุกคนก็ถอดออกมาเป็นอะไรคะ prendre ใช่ไหมคะ แล้วก็ลอกไปเลยนะคะ le déjeuner แต่สามารถทำเป็น verbe โดดๆก็ได้ก็คือ verbe déjeuner นะคะ ก็คือทานอาหารกลางวัน อย่างเงี้ยค่ะ ใช้ไหนก็ได้ใช้ prendre le déjeuner หรือใช้ déjeuner อย่างเดียวจบนะคะอ่ะไปต่อข้อ 16 อีกนิดเดียวอ่ะ Je travaille sur mon ordinateur. Je travaille sur mon ordinateur นะคะ เชื่อมเสียงนะคะ mon ordinateur ฉันทำงานกับคอมพิวเตอร์ของฉันนะคะ อ๋อคุณซี่คะฉันทำงานบนคอมพิวเตอร์ไปนั่งอยู่บนคอมพิวเตอร์ไม่ใช่นะคะ sur แปลว่าบนก็จริงแต่ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไปนั่งอยู่บนนั้นนะคะ คือหมายถึงว่าก็คือทำงานด้วยคอมพิวเตอร์นั่นแหละ รู้อยู่แล้วค่ะ <laughs> จะพูดให้งงทำไมใช่ไหมคะล้อเล่นอ่ะโอเค ต่อไปข้อ 17 นะคะ numéro 17 je finis mon travail à 16 heures. Je finis mon travail à 16 heures จะรีบไปไหนเนี่ย แป๊บนึงค่ะ ขอกลับไปที่ข้อ 16 นะคะ verbe travailler เดี๋ยวคลิปมันจะยาว <laughs> นะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะอัปโหลดนาน <laughs> ต่อไป verbe finir นะคะ แปลว่าเสร็จสิ้นนะคะ finir quelque chose เห็นไหมคะ หาคำนามมาต่อท้าย ทุกคนจะแต่งว่า je finis le cours de français ก็ได้ว่าฉันเรียนภาษาฝรั่งเศสเสร็จเห็นไหมคะ ก็ใช้คำศัพท์เดิมเมื่อกี้ที่ให้ไปนะคะ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ่ะเห็นไหมตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ le cours de français ทุกคนก็เอา verbe finir มาจับใส่ เห็นไหมคะ เพราะว่า finir ทำไมคะ เห็นไหมคะ มันไม่มีโครงสร้างอะไรเลยก็ใช้ได้เลย วิธีการถอดโครงสร้าง verbe นะคะ ถ้าสมมติว่าอ๋อไม่มีใครมาสอนโครงสร้าง verbe ค่ะ หาหนังสือก็ขี้เกียจหาค่ะ สมมุติอะไปอ่าน texte เนี่ยค่ะ ไปอ่านนิทาน แล้วเวลาเขาแต่งประโยคมาแล้วแล้วก็ถอดตรงนั้นแหละออกมา อ๋อ เห็นวิธีการแต่งเขามันมี à มันมี de มันไม่มีหน้าอะไรเงี้ย ก็มาปรับใช้นี่เขาเรียกว่าถอดโครงสร้าง verbe นะคะ มันก็มีหนึ่งก็คือไป <laughs> เรียนจากผู้รู้สองก็คืออ่านจากหนังสือเองที่เขา list มาให้ใช่ไหมคะ หรือสามคืออ่านจาก พวกนิทานหนังสืออ่านเล่น texte ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็มานั่งถอดนะคะ ประมาณนี้จบ อ่ะโอเค ต่อไป numéro 18 นะคะ Je rentre chez moi en voiture. Je rentre chez moi en voiture ก็คือฉันกลับบ้านด้วยรถยนต์ก็คือขี่รถขับรถกลับบ้านนั่นเองนะคะจบอ่ะ verbe rentrer นะคะ กลับบ้าน ต่อไป numéro 19 je prépare à manger. Je prépare à manger ฉันเตรียมอาหารนั่นแหละก็คือนะคะ ก็คือจัดเตรียมเพื่อที่จะกินอ่ะก็คือเตรียมอาหารนั่นแหละนะคะ préparer นะคะ ความจริง préparer ก็ préparer quelque chose นะคะ เหมือนกัน เตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมด ต่อไป numéro 20 นะคะ Je dîne avec ma famille. Je dîne avec ma famille ฉันทานอาหารเย็นกับครอบครัวใช่ไหมคะ ก็ใช้ไปเลยว่าอันนี้ซี่ถอดให้เนาะ verbe dîner ใช่ไหมคะ หรือความจริงจะใช้ prendre le dîner ก็ได้ก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะ prendre le dîner นะคะ ทานอาหารเย็น โอเค ใช่ไหมคะ มันมีทั้งอะไรอะ prendre le petit déjeuner, prendre le déjeuner, prendre le dîner อย่างเงี้ยค่ะ ใช้แบบ prendre ได้หมดเลยสำนวน prendre เข้ามาช่วยนะคะอ่ะต่อไป numéro 21 นะคะ J'enseigne le français en ligne. J'enseigne le français en ligne อ่ะอะไรเนี่ยสอนฝรั่งเศสอีกแล้ว สอนฝรั่งเศสออนไลน์นะคะอ่ะเมื่อกี้อะไรนะ เตรียมข้าวเย็นใช่ไหมคะ แล้วก็ทานอาหารกับกลับบ้าน แล้วก็ทานข้าวเย็น เอ้ยก็เตรียมอาหาร แล้วก็ทานข้าวกับครอบครัว แล้วก็กลับมาสอนอีกนะคะ <laughs> มาสอนฝรั่งเศสออนไลน์อีกนะคะ ประมาณนี้อ่ะ verbe ตัวเดิมนะคะ ก็คือ verbe enseigner นะคะ โอเค จบ อ่ะ ต่อไปอีกนิดนึงจะเสร็จแล้วค่ะ สุดท้ายนะคะ Je lis des livres sur tablette. Je lis des livres sur tablette นะคะ ฉันอ่านหนังสือด้วยแท็บเล็ตอย่างเงี้ยค่ะ เก๋ๆนะคะคำศัพท์ง่ายๆ verbe lire เนาะ แทนที่จะแต่งประโยคว่า lire des livres lire อะไรอะ des bandes dessinées อะไรเงี้ย เนื่องด้วยว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เราก็ใช้คำว่า sur tablette เข้ามาก็คือแปลว่าอ่านด้วยแท็บเล็ตอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือจะใช้คำว่า en ligne เนี่ยก็ได้ก็คืออ่านเป็นออนไลน์ ก็ en ligne ก็เมื่อกี้ค่ะที่เจอเห็นไหมคะ เราปรับเปลี่ยนคำศัพท์ได้หมด en ligne ออนไลน์ ก็มาใช้ตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์อ่านอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ฟังวิทยุออนไลน์อะไรก็ว่าไปนะคะอ่ะ numéro 23 นะคะ je vais au lit นะคะ je vais au lit ก็คือไปนอนนะคะ verbe aller นั่นเองนะคะ aller ทุกคนก็ลองไป aller au lit อย่างเงี้ยค่ะจบ ต่อไป numéro 24 je m'endors นะคะ je m'endors ก็คือแล้วฉันก็หลับไปนะคะ verbe s'endormir แปลว่านอนแปลว่าง่วงนอนนะคะ ได้หมดประมาณนี้ สุดท้ายนะคะ je passe une bonne nuit นะคะ je passe une bonne nuit ฉันผ่านข้ามคืนที่ดีก็คือหมายถึงว่าฝันดีนั่นเองจบอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ก็คือนอนหลับสบายฝันดีนะคะ แต่ถ้าเดี๋ยวนะสำนวนอะไรนะpasser une อะไรนะ une nuit blanche หรือเปล่าอะ <laughs> อยู่ดีก็ลืม ที่ถ้าแปลตรงๆก็คือผ่านข้ามคืนที่มันขาวอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคือนอนไม่หลับเนี่ยค่ะ เดี๋ยวซี่ขอหาคำศัพท์แป๊บนึง ทุกคนรอไปก่อนนะคะ passer une อะไรนะ une nuit blanche หรือเปล่า วันนั้นยังติวนักเรียนอยู่ <laughs> ลืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ นะคะ ขอเช็คคำศัพท์แป๊บหนึ่งเสียเวลาเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งขอเช็คคำศัพท์แป๊บหนึ่ง passer une nuit blanche หรือเปล่า เดี๋ยวนะคะสักครู่ passer une nuit โอเค ถูกแล้ว passer une nuit blanche นี่ไง lorsque quelqu'un ne parvient pas à fermer l'œil de la nuit อ่ะโอเค ก็คือนอนไม่หลับนั่นเองที่ให้คำศัพท์เพิ่มนิดนึงเป็นสำนวนนะคะอ่ะเผื่อมี น้องๆนักเรียนนักศึกษาเข้ามาดูนะคะเผื่อเอาไปใช้สอบเข้ามหาลัยนะคะไม่รู้จะเจอสำนวนนี้อยู่ไหมอ่ะ แต่ก่อนชอบมีสมัยแบบสมัยรุ่นซี่อะค่ะเวลาแบบช่วงสอบเข้ามหาลัยเขาชอบใช้สำนวนนี้ passer une nuit blanche นะคะ ถ้าแปลตรงตัวเห็นไหมคะ ผ่านค่ำคืนที่เป็นสีขาว พูดง่ายๆก็คือตาค้างอะค่ะ นอนไม่หลับ ตาสว่างทั้งคืนอะไรเงี้ย ประมาณนี้ เก๋ๆนะคะ เก๋ๆได้แล้วอ่ะ ทั้งหมดนะคะเออเมื่อกี้บอกไป24เนาะ25นะคะ ได้25 25 กิจกรรมนะคะ โอเค ไม่อ่านซ้ำแล้วละกัน มันยาวเนาะ เมื่อกี้ก็อ่านหลายรอบอยู่นะคะ โอเค ทุกคนไปย้อนละกันนะคะ ประมาณนี้หวังว่าจะ ชอบกันนะคะ เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะคะเนี่ยหนึ่งก็คือเอาไปแต่งเป็นเรื่องของตัวเองนะคะ แล้วก็สองเอาไปปรับเปลี่ยนประธาน แล้วก็เอาไปอะไรอะเอาไปเปลี่ยนตองอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ความจริงอะเอามาร้อยเรียงให้มันเป็นเรื่องราวก็ได้ ทำให้มันเป็นเท็กซ์ออกมาแล้วก็ไปใช้สอบเขียนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะเนาะสำหรับคนเพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยอาเอิงอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ความจริงอาเดอก็ไปปรับใช้ได้ก็แค่เปลี่ยนตองนะคะ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วเพิ่งเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็นะคะ ถ้าไม่รู้จะจับจุดยังไงนะคะ ก็ลองไปดูนะคะ มันมีคลิปแรกๆความจริงซี่ก็สอนพื้นฐานไว้เยอะมากนะคะ แล้วก็ถึงขั้นระดับสูงก็มีเหมือนกันนะคะ ลองไปหาดู แต่ว่าถ้าใครสนใจนะคะก็มีคอร์สนะคะ ก็คือคอร์สพื้นฐานนะคะ แบบว่าคนที่ไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสเลยนะคะ เป็นศูนย์อะไรเงี้ยเริ่มเรียนด้วยตัวเองนะคะ ผ่านคอร์สนี้ก็ได้นะคะ ก็ราคาจาก 5,900 บาทเหลือ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็แถมฟรีคอร์สแต่งประโยค 1.0 นะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ 2 คอร์สเนี่ยค่ะ ก็คือหมายถึงว่าคนที่ไม่มีพื้นภาษาฝรั่งเศสเลยเรียนคอร์ส พื้นฐานก่อนนะคะ พอเรียนเป็นปุ๊บอ่ะก็ไปฝึกแต่งประโยคแบบง่ายๆที่แถมให้นะคะ ประมาณนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ถ้าใครจะเอาแค่คอร์ส แต่งประโยค 1.0 ก็ได้นะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ 1,299 บาทนะคะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิด น่าจะประมาณนี้เพราะราคาปรับขึ้นแล้วนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันจนจบนะคะ เป็นคลิปแรกของปีนะคะ ก็อวยพรอีกสักรอบหนึ่งนะคะ <laughs> ก็ขอทุกคนมีความสุขนะคะ ถ้ามีความสุขเดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็ตามเข้ามาเองนะคะ แบบง่ายๆ สบายๆนะคะ โอเค แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ